กระเทียม หอม ใส่เข้าไปแล้วก็ปลา ที่ปลาเจ็บ แล้วก็ใส่ปลา ใส่ปลาใส่ปลาใส่ปลาสักหน่อย ปลาหยดเสร็จแล้วนี่ขาดแล้วแบบนี้ ตามด้วยแป้งนัว โอ้ย แซ่บ ครับผมพี่น้องกับสวัสดีครับผมมาพบพ้อกับบ่าวเบลอีสานคือเก่ามื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมา ทำปลาสลิดแดดเดียวเอาไว้กินเย็นนี้ครับผมเนาะมื้อนี้แดดแห้งๆครับผมพี่น้องแดดร้อนหลายมื้อนี้ ก็เลยว่า จะเอาปลามาเฮ็ดแดดเดียว หลังจากปลาที่เฮาหาบ่ได้มาเนื้อผมเนาะคั่วแล้วก็แช่เย็นไว้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาตัดหัวออกแล้วก็สิบั้งแล้วก็สิ หมักเกลือแล้วก็จะตากแดดครับผมเนาะเอาไว้ทำกินเย็นนี้ผมพี่น้อง ปลาสลิดตัวอุ้มๆพี่น้องอู้ตัวใหญ่ครับ หลังจากที่เราได้คั่วปลาไปแล้ววันนั้นพี่น้องกลับมาเบิ่งปลาที่พวกใดที่เพื่อนได้ตัดขีบออกดีไปครับมาตัดออกสิพี่น้อง แล้วก็ เราจะตัดหัวออกครับผม ตัดออกเลยเด้อ ตัดออกดูครีบจากนั้นเราก็ ดูห้องสิบัง สามแฉกพี่น้องหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องลึกถึงกระดูกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปเหมือนเดิมพี่น้อง ตัด ตัดหัวออก ทำปลาสลิดแดดเดียว แดดแรงมากวันนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม พี่น้องหลังจากที่เรา ตัดหัวเสร็จแล้วเราก็ทำการล้างปลาครับผมเนาะ ล้างข้างในพวกสิ่งสกปรกพวกนี้พี่น้อง เอาออกให้เบิดเลยครับผม พวกข้างในพวกเนี้ย เอาออกให้สะอาด หลังจากที่เรา ล้างปลาเสร็จแล้วพี่น้อง เรา ก็จะหมักปลาด้วยเกลือ เกลือป่นเฮาธรรมดาละผมพี่น้องเนาะใส่ นะอันนี้ผมจะหมัก ไว้สัก ยี่สิบนาทีครับผมเนาะแล้วผมก็ค่อยตากตามจริงเฮาจะใส่เกลือหลายๆก็ได้พี่น้องแล้วเราก็จะมาล้างออกแต่เราต้องแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับผมเนาะเฮาหมักหมักแล้วก็แช่ฟรีซไว้พี่น้อง หมักก่อนจักสามชั่วโมงแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นก็ได้ หรือว่าหมักแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลยก็ได้ครับผมแล้วแต่สูตรเนาะว่ามีตายตัวพี่น้อง ตามจริงนะครับผมเนาะหมักแล้วก็ เอาเข้าตู้เย็นไว้เช้าก็เอามาล้างออกแล้วค่อยไปตากอันนี้ผมหมักบ่ได้ใส่เกลือหลายพี่น้องกะว่าเฮ็ดเฮ็ดกินแลงนี่เลยนะใส่ผงปรุงรสน้อยนึง หรือว่ามีแป้งนัวก็ใส่ก็ได้ครับผม อันนี้เราทำกินเย็นนี้เลยเราจะไม่เอาข้ามคืน ถ้าจะเฮ็ดพวกให้มันแซ่บอยู่เราก็ต้อง ข้ามคืนล่ะพี่น้อง ใส่เกลือ เช้ามาก็ล้างออกแล้วก็มาตาก อันนี้เรา เฮ็ดแล้วกินแลงนี้เลย สูตรเร่งด่วน นะแซ่บคือเก่า บีบให้เกลือ กับ ไอ้ ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งที่เราใส่ไปบีบให้มันเข้า ให้เกลือมันละลายบีบให้มันเข้าเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็จะพักปลาไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาตากครับผมเนาะ มาพี่น้องหลังจากที่เรา หมักปลาไว้ ครบยี่สิบนาทีแล้วผม เราก็จะเอาปลาไปตากกัน นะ ปลาไปตาก อันนี้เราจะพลิกประมาณสักยี่สิบนาทีหรือสามสิบหรือครึ่งหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็กลับครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีตะแกรงอะไรก็ตากอันนี้ก็ได้ยาเบลกับมีอยู่แต่ว่าตาก แบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปตากตะแกรงอีกเที่ยหนึ่ง ท้องมันขึ้น ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ตรงกลาง โอเคพี่น้อง ปลาของเราตอนนี้ก็พร้อมตากแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนทอดครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้ปลาของเราก็ตากได้แล้วพี่น้อง แดงๆเนี่ยกำลังทอดดี ไม่ต้องให้แห้งมากครับผมเนาะอันนี้เราก็ตาก ช่วงบ่ายโมงครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงละ สองสามชั่วโมงแล้วครับผมเนาะถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้อง แห้งกว่านี้มันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ซ้ำเนี่ยพอดีเลย ปลาของเรา สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทอดปลากันครับ โอเคพี่น้องน้ำมันเราก็ได้ที่แล้วเรามาทอดปลากัน ใช้ไฟ กลางๆนะครับ เดี๋ยวปลาจะไหม้ก่อน ใส่ไปเลยสามตัว กรอบนอกนุ่มใน ลมแรงมากครับพัดแก๊ส ปลาสลิดตัวอุ้มๆ หาเองปลาสลิดธรรมชาติพี่น้อง ทำเองกินเอง แดดเดียว ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง เห็ดแก้วพี่น้องซอยพริกแล้วแล้วครับผม กระเทียมหอมทำพริกน้ำปลา เห็ดสองเทื่อพี่น้อง บางหันขวม <laughs> เดาอีหลีวะ โอ้แต่ กำลังสีเหลี่ยมขวมแบบนี้ เอาใส่น้ำปลา จั่ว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  ฝูงบินตามก็ยังบินวนเวียนวนเวียนอยู่ปะคำปานนี้บ่นอนอยู่บ่ เอาหยอดปลาร้านิดหน่อย อืมบ่นอนระเบิดแล้ว ขวมเบิด ต่อไป ใส่แป้งนัวครับผม ออกว่าละ อีกนิดหน่อยแท้ แบบย้ำหายใหญ่ขึ้นใหญ่แท้ พอ จากนั้นเราก็ใส่น้ำ บักนาว เข้าไปโอ้ฟุ้งเลย บีบนี่ละเครื่อง ฝานี่ละอีกเครื่องหน่วยนี่ละ บีบ ใส่เปลือกเข้าไปด้วยพี่น้องจักหน่อยจะได้หอมๆ เปลือกมะนาว โอเค นี่ก็มี กระเทียม หอมพริกแห้งทอดพริกสดบักนาวครับผมเนาะ แล้วก็ปลาของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินข้าวครับผม แซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง กินข้าวปะนี้พี่น้องเบิ่งในกล้องมันอยากดำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เสียงมันบ่ได้ครับผมนะมันก็เลยเป็นดำๆเนี่ยปลาสลิดเฮาก็ได้ก็จะมาทอดใหม่บ่ได้ใหม่เลยพี่น้อง แล้วก็ เด็ดๆกับผักสดพี่น้องเอา ลงมือเบิ่ง แกะปลาสลิดของเฮาเบิ่งอืม อืม เดี๋ยวใส่เจียวกินแซ่บๆมันเป็นยังไงพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือครับผมเนาะ ทานข้าวด้วยกันครับผม จะทานแล้วนะครับ ปลาออกก่อน ของมันแซ่บอันนี้ก็คือเนื้อปลา หยัดใส่มือพี่น้อง ประมาณนี้ กระเทียมหอมบักพริก แซ่บแล้วล่ะไม่ได้ซิมหรอก <laughs> คือว่ามันต้องแซ่บ <laughs> เฮ็ดสองเทื่อ เออขวมเทื่อหนึ่งพี่น้องกำลังสีเหลี่ยมเดาครับ เอาอันนี้ กระเทียมบักพริก เนื้อปลา บับบัดนี้พี่น้อง นะพี่น้องคำนี้ครับผม อือหือ แซ่บ